อยากทำสบู่เป็นให้เริ่มแบบนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำสบู่แต่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองชอบการทำสบู่จริงๆหรือเปล่า ให้เข้าไปดูในช่อง YouTube ของครูดานิที่ชื่อว่า dani dani soap นะคะ ดูเยอะๆ ดูบ่อยๆ ดูหลายๆช่องก็ได้ ถ้าดูแล้วอยากทำจริงๆ และเชื่อมั่นแน่นอนว่าการทำสบู่เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ค่อยมาเรียนทำสบู่แบบมืออาชีพกับครูดานินะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะที่คนเราเนี่ยเวลาที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมักจะมีคำถามขึ้นมาในใจว่าฉันจะทำได้หรอ มันจะดีหรือเปล่านะ ฉันจะขายได้หรือเปล่านะ คำถามแบบนี้มันเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอน ดังนั้นถ้าวันนี้คุณอยากจะทำสบู่เป็นให้เข้าไปดูคลิปที่ช่องของครูดานินะคะ ดูเยอะๆ ดูบ่อยๆ แล้วตัดสินเลยค่ะว่าจะเอามันจริงๆ ถ้าคุณเอาจริงๆ เรียนรู้และลงมือทำอย่างถูกวิธีดีกว่า ที่จะไปเสียเวลาลองผิดลองถูกนะคะ เพราะการที่คุณลองผิดลองถูกเนี่ย มันจะทำให้คุณเสียเงินเยอะกว่าที่คุณคิดค่ะ แทนที่คุณจะเสียแค่ สี่พัน คุณอาจจะเสียถึง สี่หมื่น เลยก็ได้ เพราะอะไรจากการที่เราลองผิดลองถูกเนี่ย ในการทำสบู่เนี่ยมันจะต้องใช้น้ำมันใช้สารใช้น้ำหอมใช้สารสกัดใช้กระดาษห่อใช้ครีมใช้นู่นนี่นั่นในการทำสบู่ ถ้าเผื่อคุณทำสบู่แบบลองผิดลองถูกลองถูกเนี่ยเท่ากับคุณกำลังเอาเงินไปทิ้งนะคะ คุณจะต้องลองใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าฝ่าคุณจะได้สูตรที่ลงตัวฝ่าจะได้สูตรที่คุณเหมาะสำหรับเอาไปขาย ดังนั้นอยากทำสบู่เป็นต้องเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้การทำสบู่ค่ะ เอาคุณเอาสูตรที่สามารถทำสำเร็จและขายได้สร้างอาชีพ เอาสูตรแบบนั้นไปทำขายเลย และสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณลงมือทำดีกว่า ดังนั้นนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำสบู่หรือว่าอยากจะเอ่อเรียนรู้การทำสบู่ หรือว่าต้องการเอาสบู่เนี่ยไปสร้างรายได้สร้างอาชีพครูดานี้แนะนำเลยนะคะ ให้คุณถามตัวเองให้แน่ใจว่าคุณจะทำมันจริงๆไหมคุณจะเอามันจริงๆไหมถ้าคุณแน่ใจแล้ว ให้คุณไปเรียนรู้กับคนที่เขาทำสบู่เป็นแล้วที่เขาทำสำเร็จแล้วนะคะ มันจะเป็นทางลัดในการทำสบู่ของคุณเลย คุณจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกไปเสียเงินซื้อสารทำแล้วทิ้งทำแล้วใช้ไม่ได้ทำแล้วหุยไม่เป็นสบู่เลยเนี่ยมันเป็นเรื่องเสียเวลา สู้เราไปทางลัดไปเรียนกับคนที่เขาทำสบู่เป็นแล้วจะดีกว่านะคะสำหรับใครที่เริ่มต้นทำสบู่หรือสนใจการทำสบู่ให้เริ่มต้นแบบนี้เลยนะคะ อย่าไปลองเสียเวลาไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ